มาแล้วก็เหมาไปนะครับ เพื่อนเหมามานะครับ แล้วก็เหมาไปนะครับ ชาวบ้านมาขายถึงหน้าบ้านอีกแล้วนะครับ แต่นะครับ ขอชวนเข้ากล้องนะครับ เข้ากล้องก็เขินเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ยอมเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็เหรียญเหล่านี้นะครับ เป็นเหรียญโบราณนะครับ ที่ยังไงนะ เอาบอกราคาก่อนชุดนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเอามาเหมาเมื่อกี้นะครับ เหมามาแล้วเดี๋ยวก็เหมาต่อที่ สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย บาทเพื่อนๆจะได้ไป สอง สี่ หก แปด สิบ เหรียญนะครับ ผ่านใช้แบบนี้ สิบ เหรียญนะครับ สตางค์รูของแท้โบราณผ่านการใช้งานจริงๆ อ่า เล่าให้ฟังนิดเดียวนะครับ ก็คือยุคช่วงสงครามโลกนะครับ ที่เขาบอกว่าให้เอาเหรียญรูเนี่ยไปแลกเป็นเหรียญตาคุดนิกเกิลนะครับ อ่า ตาคุดดีบุกรอแปด อ่า ไปแลกกับเหรียญดีบุกรอแปดนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านก็บอกว่าเฮ้ย ห้าสิบ เหรียญรูเนี่ยนะ ไปแลกเหรียญดีบุกเหรียญเดียวนะครับ เขาก็เลยไม่แลกกันไงครับ เขาก็เลยเก็บกันมาอย่างนี้ ก็เลยหลุดมาถึงมือนะครับ ตอนนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ สามร้อย บาทครับ เหมาได้เหมานะครับ ติดต่อด่วนครับ